เจ๊
สวัสดีค่ะ
ครับเจ๊แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจอยนะคะ
ครับผม
ดวงตะวันจิ๊กโก๋ฟาร์มค่ะ
ครับมาจากไหนครับ
ปากช่องค่ะ
ปากช่องนะครับ
ค่ะ
<coughs> วันนี้มาโชว์แล้วก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายด้วย
ใช่ค่ะวันนี้มา2ตัวค่ะ
แต่ว่า มีนะ
ถ้าอินดูก็จะเป็นดวงตะวันเอาดวงตะวันมาตัวเดียว
ครับ ครับ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นมาบ้านพ่อมันนอกนำเข้านะคะชื่อเจ้าปาวาน
อืม ครับผม
มิสเตอร์ RH227 มีน้ำเชื้อมาทั้งคู่ค่ะ
ครับผม เจ้าดวงตะวันเนี่ยฮะจุดเด่นของเขาคืออะไรครับเจ๊
ค่ะ โอ้โหภาพรวมเห็นก่อนเลยไหม
อ่า
สีนะคะเม็ดสี
ครับ ครับ
ดวงตะวันเม็ดสีสวยมากแล้วก็ตอนนี้ลูกเขาออกมาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ลูกเขาทุกตัว
ครับ
พูดได้เลยว่าทุกตัวแดงทุกตัว
ครับผม
อยู่ที่ว่าแดงเข้มมากเข้มน้อยแต่แดงทุกตัว
อืม ครับ
คือแม่โบ๊ทแม่ไม่ต้องแม่โบ๊ทดีกว่าถ้าแม่โบ๊ทแดงอยู่แล้วแม่ขาวก็แดง
ครับ ใบของลูกเขาเป็นไงบ้างครับใบ
ทุกตัวเลยค่ะเหมือนโดนจัดทรงมาหมดเลย
ครับ ครับผม
คือตอนแรกเราเห็นเราก็ตื่นเต้นเนาะว่าลูกออกลูกออกพอตอนหลังๆเราจำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเพราะว่าเหมือนถอดพิมพ์แบบบล็อกเลยค่ะบล็อกเดียวกันออกมาเลย
อ่า ครับ อืม ครับผม
ให้ลูกนิ่งมากนะคะเรื่องเม็ดสีแล้วก็ทรงหูเนี่ยคือดวงตะวันจ่ายลูกนิ่งนิ่งมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ชัดเลย
น้ำเชื้อราคาเท่าไหร่ครับ
น้ำเชื้อราคาเดิมนะคะหลอดละ 1,000 บาทค่ะถ้าซื้อยกชุดเลยก็คือ12หลอด 10,000 บาทค่ะแถมให้ก็จะตกประมาณ800กว่าบาท
อืม ครับ อืม ครับผม นะฮะเบอร์โทรติดต่อครับ
เบอร์โทรจิ๊กโก๋ฟาร์มนะคะ
ครับ
0863942297 ค่ะ
ครับผม
ต้องการน้ำเชื้อดวงตะวันโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับครับ
บริการตลอด
ครับหรือ
ถ้าอยู่ในพื้นที่ไหนมีคุณหมอเราก็จะแนะนำคุณหมอถ้าไม่มีคุณหมอต้องการน้ำเชื้อก็คือติดต่อเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราบริการส่งให้
อืม ครับ ครับผม นี่คือดวงตะวันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ดูบาร์มันอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับนี่คือบาร์มันนำเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันนำเข้าจากอเมริกานะคะ
อ่า ครับตัวนี้ชื่อว่า
ตัวนี้ชื่อเจ้าปาวานค่ะมิสเตอร์ RH227
ครับ อืม
วานโชว์หล่อหน่อยลูก
อ่า
3 ขวบค่ะตัวนี้เพิ่งได้น้ำเชื้อ
ครับจุดเด่นของเขาคืออะไรครับ
ตัวนี้นี่คือ พันธุกรรมเขาเนี่ยจะเป็นสายแดงแดงอย่างเงี้ยไม่มีกระไม่มีลาย
ครับ ครับ ครับ
ทั้งตระกูลมาตลอดทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่เลยค่ะ
อืมครับ
ตัวนี้ลูกชายปาโก้812
อ่า
แล้วก็ความหนากระดูกเนื้อหนังเห็นไหมคะ
ครับ
สูง
ครับ
ปลาวาฬจะเป็นบราห์มันที่สูงนะคะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
3 ขวบค่ะ
ประมาณ3 ขวบพี่น้องครับนี่ดูเต็มตัว
ใช่ค่ะ
นะฮะ ส่วนสูงกล้ามเนื้อโครงสร้างกระดูกข้อขา ครบจบที่ตัวเดียวนี่เลย ตัวนี้เหมาะสำหรับไปปรับแก้แม่พันธุ์แบบไหนครับ
โอ้โห ตัวนี้อย่างถ้าคือคนไทยเราชอบสีก่อนเนาะจะถูกจะแพงเอาแดงเข้าว่าไว้ก่อน
ครับ ครับ
อันนี้เรายังไม่เห็นผลงานเพราะว่าตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามายังไม่มีผลงานก็เลยยังไม่มั่นใจเหมือนดวงตะวัน
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ยบราห์มันเนี่ยเขาถ่ายตามพันธุกรรมมาอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ต้นตระกูลเขาทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่เนี่ยแดงมาทั้งโคตรเลย <laughs> พูดกันอย่างนี้ดีกว่าเราก็เลยเชื่อมั่นว่ามันต้องออกมาแดงเลยแหละเรื่องเม็ดสี
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้คือได้อย่างหนึ่งละ
น้ำเชื้อราคาเท่าไหร่ครับผม
โอ้น้ำเชื้อราคาเกษตรกรมากค่ะ 12 หลอดค่ะ 2,000 บาท
ครับ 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 ดูไข่พี่น้อง
ดูชัดๆ
ข้อขาใหญ่มากๆ ทรงพลังเลยครับตัวนี้
ตัวนี้สูงท่วมหัวจอยนะ
ฮะ ดูกล้ามเนื้อท้ายครับ
เป็นอเมริกันบราห์มันที่สูงเนาะสูงมาก
ครับ ตัวนี้น่าจะ170บวกถึงไหม
จะน่าจะใช่เพราะว่าตัวเองก็เกือบ170แล้วอะ
ครับผม ผมก็มองอย่างนั้นเลยนะครับนะ โอ้โห วันนี้เอาละครับ แนะนำวันนี้บราห์มันนำเข้าแล้วก็เจ้าดวงตะวันนะครับ จากจิ๊กโก๋ฟาร์ม ฝากเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
ฝากด้วยนะคะดวงตะวันจิ๊กโก๋ฟาร์มแล้วก็ปาวานมิสเตอร์ RH227 จิ๊กโก๋ฟาร์มนะคะ
ครับ ครับ
0863942297 ค่ะสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะมีเฟซบุ๊กนะคะ
ครับ
search เข้าไปที่ Facebook อะค่ะคำว่าจิ๊กโก๋ฟาร์มจะขึ้นเลยค่ะแล้วติดตามข้อมูลข่าวสารของทางฟาร์มได้ตลอดค่ะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ